อืม แซ่บบ่แจ๊คกินน้ำฝนนั่นไหม ปักแจ๊กว่าแซ่บเลยกินน้ำฝนน่ะ เพราะน่ะฝนตกแห้งเติบตัวนี่แหม อืม เห็นบ่ นั่นบ่ล่ะเออเออยุ่ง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  เอามันก็สิกินบัดสู้อันมองอ่ะ <laughs> ไปมุดน้ำอีกแล้ว <laughs> เขาไปมุดน้ำเด้เปิดเอาดังเอาเอาจมูกไปไป ไปไปลงในน้ำแล้วก็ปุ๊บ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  ไปจอบฟัง นั่นนั่นนั่น ได้ยินบ่พี่น้อง เขาจะเอาจมูกไปไปไปเป่าลูกโป่งในอ่างน่ะ เล่นน้ำเถอะแล้วบ้านนี้ คือเด็กหน่อยแหละพี่น้องเหมือนเด็กนั่นแหละเขาก็เด็กอะเนาะ เขาก็เด็กชายแจ็คแม่นะเด็กชายลูกแม่ อืมเล่นลงไปน้ำนั่น <laughs> เอาจมูกมุดน้ำพี่น้องปุ๊ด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 อยู่ <laughs> แล้วแม่จะบอกพ่อแล้วเด็กมันชอบเล่นน้ำ เด็กดื้อ ไอเด็กดื้อชอบเล่นน้ำ ใช่ไหม เด็กดื้อชอบเล่นน้ำ นั่น แต่ให้มามีดูสิ ปุ่นอ่ะโอ้ยเอ้ยเจอเลยบักแกขี้ดื้อ ห้าขี้ดื้อนี่ขี้ดื้อน้อยนี่ พอได้คุยน้ำหมาพี่น้องอืม พอได้ พูดได้คุย ก็ยอดฟักทองข่อยเห็นบ่ ไอ้ยังมาขึ้นหย่อมมัน เมื่อวานเก็บไปใส่แกงเห็ดนะนะก็อร่อยดีใส่แกงเห็ดใส่แกงหน่อไม้นะยอดมันนะพี่น้องอืม นี่แหละ ไม่รู้จะฝนตกแดดออกฉันก็จะเลาะแถวแถวบ้านฉันนี่แหละ <laughs> ก็จะเดินไปตามภาษาฉันนี่แหละเออ หาเบิงผักเบิงหญ้า ออกมาทั้งที่ข่อยกะเออ ถือโอกาสถ่ายคงถ่ายคลิปไปน้ำโหลดพี่น้องจะได้ไม่เสียเวลา อืมแก้เหงาเด้อพี่น้องเด้อเหงาไปก็ได้เงินพร้อมน่ะ <laughs> พุ่นน่ะโอ้โห บ่แม่นขี้ขี้เด้นี่โดกอยู่เด้นี่ ตดตอนพร้อมมันแล้วบ่แม่นขี้ขี้เลย มีหมากมันพุ่นน่ะหมากบักหลายพุ่นน่ะ อืมกำลังอันนี้นี่บ่ทันได้ตึงดอกแต่ว่านี่เห็นไหม มันก็คงจะ เริ่มนั่นแหละ แต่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 ไอเราอยู่นานไม่ได้นะเพราะว่าไอ โอ้ย มันจะกินไผกินข่อยบ่หรือกินหมา พุ่นน่ะเลือด กัดมาผ่าข่อยบ่นะห่วยบ่ดีเด้อนี่ บ่ได้ฉีดสเปรย์ถ้าออกบ้านถ้ายุง ถ้ายุงมันมาตรงฝนตกแบบนี้นะอันตรายอยู่นะพี่น้อง ปกติฉันนี่จะสเปรย์มันเนาะฉีดฉีดน้ำน้ำยาน้ำอหย่างกันกันยุงหนนะพี่น้องอืมกันยุงกันเห็บจังสิเนาะ อืม มันก็ลักเข้าป่า มืดคัก บ่มีแดด ขนาดอากาศปกติก็แดดไม่มี เงืดเนาะพี่น้องเนาะ พูนะโอ้ยบักทัวข่อยก็แง่งๆไป โอ้ดอกกุหลาบ ว่าสิมาส่วนเอาอย่างได้กับบ่ได้มาส่วนเอาดอกกุหลาบหิน กุหลาบดินบ่ฮะเออกุหลาบเขาเรียกอะไร กุหลาบป่าบะไอ้ป่าเหมือนกับบ้านเรานั่นแหละนี่ต้นเล็กๆดูสิ ข่อยนี่มากเด้อกุหลาบกุหลาบหน่อยเนี่ยนี่สวยงามเดี๋ยวจะไปไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เดี๋ยวละบัดนี้เดี๋ยวเย็นนี้แหละ จะมาขุดเข้าไป เดี๋ยวว่าตรงนี้มันเป็นท้ายมันเป็นหลังบ้านมันก็ไม่เหมาะกับ ดอกไม้ดอกเดี๋ยวฉันจะเอาเจ้าไปไปเชิดชูเจ้าไว้หน้าบ้านเด้อ เออฉันจะเอาเธอไปไว้หน้าบ้านสวยๆก่อนที่มันจะหนาวเนี่ยให้เธอฟื้นสภาพเธอ เดี๋ยวพอปีใหม่มา หน้าฤดูไอ้ไอ้หิมะผ่านไปเดี๋ยวเขาก็ฟื้นคืนชีพพี่น้องไอ้ไอ้กุหลาบนะ เออเขาทนทนหิมะอยู่ อืม โอ้ยลืมอัน ปิดเตาตัวหมองนี้ไหม ต้องปิดเตาหมอง ปิ้งย่างข่อยนี่ หมองปิ้งย่างข่อยนี่ ต้องปิดเตาเขา อืม ไม่เช่นนั้น อันนั้น มันสิดังติดยากไฟมันจะติดยากเพราะพื้นมันเปียก นี่ โอ้ฝนตกตลอดทั่วๆนี่บัดได้แท้ข่อยบ่รู้สึกข่อยกัน ข่อยเอาอันหมวกงุ้มหัวข่อยไว้นะโอ้ก็ย้อนว่ามันคือเปียกบ่เศร้าแท้ฝนตกตัวนี้แจ๊ทำไมนอนแบบนั้นล่ะ ลุกเลยนะ ลุกเลย ใครจะได้อาบน้ำทีนี้หนาวๆแบบนี้ใครจะอาบน้ำวะ ฮะ ใครจะอาบน้ำให้หนู ฝนเพิ่งจะตกนะมันสกปรกมันโทตะปกโอ้ย บอกยากจังเลยเด็กคนนี้นะฮะ อาตีหำมันจะเนาะ ตีเด็กน้อยๆกันนะ แล้วมามีตีเด็กน้อยกันนะ เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะอายุแปดเก้าขวบ เอ้ยแปดเก้าเดือน <laughs> ดูสิดูแล้วแม่แม่กำลังพูดถึงหนู มันก็หูได้พี่น้องหมาพันธุ์ใหญ่เนาะเขาเป็นอย่างนี้แหละหำยังน้อยๆอยู่เลยครับผมผมเป็นเด็กครับผมแม่ ผมเป็นเด็ก ผมเป็นเด็กดื้อผมเป็นเด็กดื้อ ผมเป็นเด็กดื้อ ไปไปไปแอบดูเห็ดกันไปเร็วๆถ้าไปแอบดูเห็ดกันสิเห็ดมันเกิดให้เราหรือยังเนาะ เห็ดเอ้ยเห็ดเห็ดเกิดหรือยังเนาะเร็วๆมาดูเห็ดเร็ว เต้หมู เร็วเร็วพาแม่มาดูเห็ดหน่อยเร็ว พูดนะ ตัวอะไรมันร้องเนาะ อู้หู อู้ อู้ <laughs> ลองเรียกนกนกในป่าเขาจะร้องแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนี้นะ มันจะเป็นประมาณเออ สิบนาทีที่แล้วมันจะร้องอู้อู้มันจะร้องแบบนี้ <laughs> ไอ้เจ้าเจ้าโมไอ้เจ้าโม ไอ้เจ้าโม ผู้น่ะอู้แหงฝนตกแหงอันบักแอปเปิลโหเฮีย เอ๊ะ มันตกเมื่อคืนเมื่อเช้ามันก็ตกนี่หว่าฝนนี่เนาะเรานอนหลับนะ กลางวันน่ะนะมันก็ตกเนี่ยตอนนี้มันก็บ่ายๆแล้ว โอ้ถั่วก็แง่งอีกแล้วล่ะแง่งทุกคลิปโลดถั่วนี่พุ่นน่ะ ย่อยย้ำยางอยู่พี่น้องเอ้ยบักถั่วก็เลย ติดแล้วมันก็อันนั้นแล้วมันกำลังสิตึง หน่อยๆก็มีพุ่นน่ะแตกปลอบไปเลยออกมาพุ่นน่ะโอ้ดีดีดี ท่านอยู่ดอกเว้ยได้กินอยู่ดอกงวดนึงก็ยังเอา งวดเดียวก็ยังดีนะก่อนที่มันจะหนาว ก็ว่าไปเออนะ ไหนอยู่ไหนเออมาส่องดูเห็ดก่อนเร็วเอ๊ะนั่นไหนเอ๊ะ ไหนแว่นตาแม่ไปไหนล่ะ แว่นตามาใส่สิ ส่องดูที่เห็ดมันขึ้นไหมตรงนั้น เหมือนจะเห็นอะไรเอ่ยอยู่นะพี่น้อง เหมือนจะมีอะไรเอ่ยอยู่ ตรงนั้นน่ะตรงใส่แว่นเข้าไปแล้วก็มองเห็น ตรงขอนนะนะ มันจะเป็นขาวๆขึ้นอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พรุ่งนี้เกิดขึ้นเยอะแน่เลยน่ะเป็นตะเปาะตะแวะอะไรพี่น้องเห็ดอันเห็ดนั่งร่มน่ะพี่น้อง เห็ดนั่งร่มขอนเดิมนั่นแหละมองไปขาวๆ สัญลักษณ์ที่ดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ แอบดูพรุ่งนี้ มันต้องเกิดแน่ๆเพราะว่าขาวๆเต็มเลยน่ะเห็นว่ามันพ้นตอมันแล้ว มีแน่ละของแท้ละนั่นเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสีขาวๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ เออ นั่นเด้เห็ดอันนั้นพี่น้อง นั่นไงเห็ดไอ้ตรงนั้นที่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 แบบว่าเราเสียดายเลยนะ นั่นเห็นบ่เพอเวอร์อยู่นั่น งามมากเลยอยากจะกินเขามากเลยแต่เราไม่รู้จักชื่อเขา ป้าเอ็มก็บอกว่าไม่เคยเห็นไม่รู้จักว่าสั่น ต้องต้องล่อน้องทายาเพื่อเขาผ่านมาเจอถ้าเขาบ่ผ่านมาเจอกะ บ่ฮู้นะพี่น้อง ก็ศึกษาต่อไปเฮาก็มีหนังสืออยู่ดอกแต่ว่า อุ้ยมันคืองามแต่แล้วพอเกิดบักหลายเห็นยามได้ก่อนซ่อน เพราะว่ามันน่ากินมาก ใต้ใบมันน่ะมันจะเป็นแบบ ไอ้ มันบ่มีกลีบดอกข้างล่างมันเหมือนเกลี้ยงๆแต่ข้างหน้ามันคือเห็ดปวกโอ้ย คือหนังหมูนี่เวตาแสบพะโล